ว่าจะขอความช่วยเหลือจากจีน จีนไม่ให้ <coughs> เพราะจีนเขาก็มีการข่าวรู้ว่าฮุนเซนแอบไปเชิญสหรัฐอเมริกาเข้ามา ก็อย่างที่ผมเปรยเปรียบเทียบเขาไว้ มีจีนเป็นผัวอยู่ดีๆไม่ชอบ เสือกจะหาผัวใหม่คบซ้อน จีนเขาก็เลยโกรธ ตอนนี้จีนเหม็นขี้หน้าฮุนเซนเต็มที่ครับพร้อมที่จะกระทืบฮุนเซนเต็มที่ โดยการส่งสัญญาณให้เวียดนามขนกำลังทหารและอาวุธเข้ามาในลาว อ้างว่าจะมาฝึกซ้อมรบร่วม นั่นคือแผนการจะกระทืบฮุนเซน ไอ้ฮุนเซนเห็นท่าไม่ดี มันก็คิดว่ามันฉลาด คิดว่าวางแผนครั้งนี้ต้องได้ผล ในเมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เหม็นขี้หน้ามันกับลูกชาย มันก็ส่งกษัตริย์กัมพูชาหนึ่งมันคิดว่ามันจะได้มีอำนาจเต็มที่ พอกษัตริย์กัมพูชาไม่อยู่ในราชอาณาจักรกัมพูชา มันจะต้องทำหน้าที่แทน นี่มันใหญ่เต็มที่เลยครับ ในกัมพูชาตอนนี้นะครับ จะลงนามโปรดเกล้าให้ใครเป็นอะไรเนี่ยไอ้ฮุนเซนลงนามแทนเลยนะครับสำเร็จราชการแทนกษัตริย์สีหมุนี ท่านกษัตริย์สีหมุนีเนี่ยท่านอยู่ในสภาพที่ถูกบังคับอยู่ใต้อำนาจฮุนเซน ฮุนเซนมันจะปลดเมื่อไหร่ก็ได้ มันจะทำอะไรกับท่านก็ได้ แต่ท่านรู้ไหม จีนเนี่ยเขาอยากให้กษัตริย์สีหมุนีเนี่ยขึ้นมามีอำนาจแทนฮุนเซน อ้างว่ากษัตริย์สีหมุนีป่วยไปรักษาตัวที่จีน ความจริงท่านไม่ได้ป่วยแล้วครับ ไปขอเข้าพบประธานาธิบดีสีจิ้นผิง สีจิ้นผิงคงกระซิบบอกท่านกษัตริย์สีหมุนีแล้วว่าผมจะกำจัดฮุนเซน และท่านขึ้นครองราชย์ทำให้ประเทศกัมพูชากลับสู่ความสงบสุข และเราจะได้เป็นมิตรที่ดีต่อกัน จีนไปลงทุนในกัมพูชาเยอะมาก เป็นแสนล้านบาท เป็นแสนล้านบาท และจีนก็อยากจะครอบครองกัมพูชา แต่มันต้องทำไม่ให้สังคมโลกประณาม ผมเชื่อนะครับ นักการเมืองนักวิเคราะห์ท่านใดจะวิเคราะห์ไปทางไหนก็ไม่รู้ ผมเชื่อว่าท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยจะต้องบอกกษัตริย์กัมพูชาว่าผมจะสนับสนุนให้ท่านได้มีอำนาจในกัมพูชาและจะกำจัดฮุนเซน ไอ้ฮุนเซนเลยใจไม่ดี บอกจะส่งลูกชายไป นายกฮุนมาเน็ตไปพบประธานาสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไม่อยากให้ไอ้ฮุนมาเน็ตมาพบ พ่อมึงเป็นคนจังไร มึงก็ไม่เหมือนไม่แตกต่างจากพ่อมึงหรอก เดินเกมพลาดอีกแล้วฮุนเซนเอ้ยแดกยาแก้โรคประสาทเนี่ย4 เม็ดเลยก็ได้ ที่หมอสั่งให้กินวันละเม็ดและยานอนหลับเม็ดหนึ่งนะมึงแดกวันละอย่างละ2 เม็ดมันก็ยังไม่หยุดความฟุ้งซ่านมึงได้เนี่ยมึงก็แดก4 เม็ดไปเลย ก็จะได้ตุยๆไป ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ กษัตริย์สีหมุนีของกัมพูชาท่านเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเรียบร้อย รู้จักครองตัวครองตน แต่ท่านไม่มีกำลังทหารอยู่ในมือ ผมเชื่อว่าจีนจะต้องกระทืบแน่ เหมือนกับเวียดนามเคยกระทืบเขมรแดงแล้วก็ให้ฮุนเซนมีอำนาจทำก็ไม่กล้าทำมาทำเบ้อเบ้อบะบะไม่ได้ กัมพูชามันอยู่ใกล้กับประเทศจีนนิดเดียว ขีปนาวุธจรวดอะไรเนี่ยมันมาตกได้แม่นที่สุดเลยทำก็ไม่ได้อยากมีศัตรูครับทำขู่ เข้าไปอย่างนั้นแหละครับตอนนี้ทำไม่กล้าถ้ากล้าเนี่ยส่งเรือรบเข้ามาแล้วส่งเรือรบเข้ามาท่าเรือเรียมแล้วนะครับอย่างที่ผมประเมินเข้าไว้นะครับว่าฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยกองทัพมันขาดอาวุธกระสุนปืนใหญ่จรวด BM21 ยิงไปจนจะหมดแล้วเหลือไม่เท่าไหร่มันเลยยังไม่กล้าเปิดศึกกับเราแต่มันแค้นจุกอกอยู่ครับมันพร้อมจะเปิดศึกกับเราตลอดเวลานะครับมันวางแผนอะไรก็ผิดพลาดไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับวางแผนเอาทหารมาประชิดชายแดนไทยลุกรานดินแดนไทยเพื่อจะเรียกร้องปราสาทต่างๆกลับไปเป็นของมันมันคิดว่ารัฐบาลไม่กล้ามันคิดว่ารัฐบาลไทยไม่กล้าที่จะเปิดศึกกับมันแน่มันคาดการผิดมันคาดไม่ถึงแม่ทัพภาคที่2เปิดศึกก่อนเลยนะครับอาศัยอำนาจตามกฎอัยการศึกในการป้องกันตัวเปิดศึกเลยและก็ต้องขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับฮุนเซนแม่นช็อกมากไม่คิดว่าเราจะใช้เครื่องบินรบทั้ง F-16 ทั้งกิปเพนไปถล่มมันจนกองพลน้อยมันหายวับไปกับตา2กองพล1กองพันรบพิเศษนะครับมันเสียหายเยอะมากชีวิตทหารมันตายไปเยอะมากอาวุธยุทโธภัณฑ์ใช้จนจะหมดผมคิดว่าแผนการของแม่ทัพภาคที่2คงจะรัดกุมและถูกหลักสากลนะครับแต่เตรียมความพร้อมกระทืบเขมรรอบนี้ให้เต็มที่เลยคราวนี้กลับมาในเขตของกองทัพภาคที่1บริเวณสระแก้วมันก็มาจากโลกสื่อออนไลน์เนี่ยนะผมเรียนแนะนำอย่างนี้นะครับ 1. ไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปเจรจา 2. ล้อมรั้วลวดหนามอีกครั้งหนึ่งบริเวณบ้านหนองจานพื้นที่พิพาทตรงจุดที่ประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยฮือกันเข้ามาเพราะมันมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยถึง40 ปีแล้วมันคิดจะเข้ามายึดถือครอบครองเราบอกไม่อนุญาตไม่อนุญาตไม่มีสิทธิ์ที่ผ่านมา40 ปีนั้นที่มึงเข้ามาพักอาศัยอยู่ตรงเนี้ยขอค่าเช่าด้วยขอค่าเสียหายด้วยไม่ใช่ไปบอกว่าจะไปเยียวยาเขาจะไปเยียวยามันทำไมเล่ามันมาอาศัยบ้านเราอาศัยผืนแผ่นดินไทยอยู่ไม่ต้องไปเยียวยาครับถ้าเยียวยาแล้วต้องเอาเงินของภาษีประชาชนคนไทยที่แม่นชอกช้ำใจจากการกระทำของไอ้ฮุนเซนเนี่ยเอาไปให้มันทำไมไม่ต้องครับบอกไปเลยว่าภายใน1เดือนนะคุณมารื้อถอนให้หมดแล้วภายใน1เดือนเนี่ยนอกจากว่าไอ้พวกคนงานที่จะมารื้อถอนเนี่ยถ้าเป็นประชาชนคนอื่นเข้ามาจะจับในข้อหาบุกรุกจับในข้อหาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายไม่ต้องไปคุยดีครับถ้ามันไม่เอาพอหมด30 วันบ้านใครมาลื้อไปถ้าไม่ลื้อไปนี่หลักมนุษยธรรมนะอนุญาตให้มึงลื้อกลับไปพ้น30 วันแทรกเตอร์ไถแม่นให้ลาบไปเลยครับแล้วประกาศให้ชาวบ้านที่มีเอกสารเขาครอบครองแผ่นดินตรงนั้นเข้าไปอยู่ระหว่างรื้อนี่มันจะมีปัญหาสร้างกำแพงก่อสร้างยังไม่ทันเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปตั้งก่อนนะครับจะตั้งเป็นตู้ๆก็ได้เอาตู้เก่าๆไปตั้งเช่าเข้าไปจะได้ไม่ต้องเปลืองงบอะไรมากนะครับส่วนที่ว่าทางรัฐบาลจะสร้างกำแพงสร้างรั้วถาวรนั่นอีกเรื่องนึงมันยังยาวเป็นความคิดก็รัฐบาลพร้อมสนับสนุนให้สร้างกำแพงนะครับก็ดีครับก็ดีนะครับตอนนี้ชาวบ้านมัน จะปะทะกันมันมีอินฟูเขมรมาท้ากันจอมพลังเรื่องเอารถดูดซ่วมไปอะไรไปมันก็พูดด้วยอารมณ์เพราะทหารจะไปยิงก็ไม่ได้ไปยิงก็หาว่าเราผิดหลักกฎกติกาสากลชาวบ้านเขาอึดอัดใจครับเขาไม่รู้จะทำยังไงบางคนก็เตรียมหนังสติ๊กไปแอบไปนะครับไอ้กันก็บอกแม่งต้องเอารถดูดซ่วมไปฉีดขี้ใส่มันละมั้งมันถึงจะไม่ออกมารังแกทหารไทยมาลื้อลวดหนามไอ้อินฟูเขมรก็เสือกท้ากลับมากันก็กลัวเสียหน้าขนรถดูดซ่วมไป14คันมันก็เอาไปเพื่อรักษาศักดิ์ศรีว่ากูพูดจริงทำจริงเท่านั้นแต่ว่าในการปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราไปทำไม่ได้นะครับเราไปทำไม่ได้ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยคนจะมองว่าเรานี่ป่าเถื่อนมันก็ไม่ตายอ่ะไปฉีดใส่มันมันก็แค่เหม็นตัวเดี๋ยวมันไปอาบน้ำสระผมมันก็หายนะครับถ้ากรณีเรื่องระหว่างประเทศเนี่ยต้องทำให้ถูกหลักสากลเพื่อไม่ให้ทั่วโลกเขาประนามเราเราต้องอยู่ในสายตาของชาวโลกว่าเราเป็นสุภาพบุรุษไม่ประลังแกมันมาเห่าอย่างนั้นก็เฮลเฮลเฮลไปนะปล่อยทหารไทยความอดทนอดกลั้นสูงอยู่แล้วแต่ถ้ามึงล้ำแดนมานี่บุกจับเลยครับระหว่างจับจะชุลมุนถ้าทหารเขมรมันจะช่วยประชาชนมันอาจจะยิงปืนเข้ามาตอนนี้เปิดเลยเปิดศึกเลยครับพรึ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 บไปอีกสัก10วันเที่ยวที่แล้วมัน24ถึง28มัน5วันเที่ยวนี้กำหนดสัก10วันนะครับแล้วอาศัยจังหวะเนี้ยบอมฮุนเซนบอมบ้านฮุนเซนเลยครับบอมบ้านฮุนเซนเลยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดท่านกษัตริย์สีหมุนีท่านก็จะได้ขึ้นครองราชย์ซึ่งท่านครองราชย์อยู่แล้วท่านจะได้มีอำนาจเพราะประชาชนคนกัมพูชาเคารพกษัตริย์สีหมุนีครับมันจะได้กลับคืนเข้าสู่ภาวะปกติประชาชนชาวไทยกับกัมพูชาก็ทำมาค้าขายกันได้นะครับพอไอ้ฮุนเซนตายไปเนี่ยไอ้บ่อนนี่ก็จะเจ๊งไปด้วยเพราะว่าไทยเนี่ยถ้าจะสมมุติว่ามันจะดีกันต่อไปในอนาคตนะก็อนุญาตให้ประชาชนชาวกัมพูชากับชาวไทยทำมาค้าขายกันได้แต่ไม่อนุญาตให้นักเล่นการพนันข้ามไปเล่นการพนันในเขตกัมพูชาอย่างเด็ดขาดนี่อนาคตข้างหน้านะครับสมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลงและเขาคุยกันได้อะไรกันได้เนี่ยนะครับ